สวัสดีครับมาต่อกันกับ part ที่ 2 เลยนะครับกับ Total War Three Kingdoms ในส่วนนี้ของเราได้แก้ไขเป็นตรงส่วนไหนบ้างนะครับ หลักๆเลยตัวละครนะครับ ตอนนี้ครบแล้วนะครับ ทั้งไม่ว่าจะเป็นชื่อจริงชื่อกลางชื่อรองชื่ออะไรก็ไม่รู้มันมีกี่ชื่อ เราแก้หมดแล้วนะครับ คือครบทุกตัวละครเลยครับ แล้วก็ส่วนที่ 2 ก็เป็น อวตารนะครับ ชื่อนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ ชื่ออัตโนมัติได้เลยนะครับ เอาซูมไปก่อนเลยครับ เอาขั้นเทพปุ๊บ นี่ครับ เตียวหวีอะไรมาไม่รู้ ดูนะครับ มัน สร้างปุ๊บขึ้นเองนะครับ นี่ครับ นี่คนนี้เลย มาใหม่ แล้วก็จะเป็นอวตารนะครับ ส่วนที่ 2 ใส่เพิ่มไปแล้วนะครับ เยอะเลยครับ ผู้ชายจะเยอะกว่าผู้หญิงนะครับ ดูส่วนของผู้หญิงบ้าง ครับ และในส่วนที่ 3 ที่ทำการแปลนะครับ ก็เป็นพวก skill ทักษะและท่าพิเศษนะครับ ครบหมดแล้วนะครับ และ รายละเอียดของ skill แปลครบหมดทุกอย่างแล้วนะครับ นี่ก็ส่วนของพิเศษนะครับ แปลครบแล้วนะครับ ในส่วนที่ 4 ก็เป็นเกี่ยวกับ ไอเทมต่างๆนะครับ พวกม้ายาสมุนไพรอาวุธนะครับ เดี๋ยวเข้าไปให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวขอโหลด save เดิมก่อนนะครับ ไอเทมต่างๆ พวกม้ามันจะมีอยู่ประมาณ 3 อย่างนะครับ มันจะมี ม้าที่เป็นม้าที่เราผสมพันธุ์กันแล้วจะเป็นม้าเทพนะครับ ชื่อมันจะแปลกๆหน่อย เพราะมันเอาคำมารวมกันนะครับ อันนี้แก้ไม่ได้นะครับ มันรวมคำกันนะ ประมาณ เดี๋ยวถ้ากดตรงนี้กลัวมันเด้งหลุดนะครับ ไม่รู้มันเป็นอะไรเหมือนกัน ขอมอบรางวัลให้ดีกว่า ประเภทม้า เดี๋ยว มีม้าเนี่ยครับเนี่ยไอ้ดีที่สุดสิงโตเนี่ยคือมันใช้คำมารวมกันนะครับอันนี้คือ ไม่รู้จะแก้ไงครับเพราะว่าให้มันคล้องจองกันว่องไวหิมะขาวว่องไวปัจฉิมนะอันนี้คือม้าที่พิเศษก็คือการผสมพันธุ์นะครับแล้วก็เป็นม้าทั่วไปที่ขี่ได้เลยก็ นี่แปลครบแล้วนะครับเนี่ยม้าเหลืองม้าเหอซีม้าทรงหนูม้าหูหวนม้าเตี้ยนจินม้ากวนเซียอันนี้ขี่ได้เลยแต่คุณสมบัติมันจะไม่เยอะเหมือนพวกม้าที่เราไปผสม คุณสมบัติจะไม่เยอะ นะครับ พวกนั้นจะเป็นม้าเทพเลย แล้วก็ที่มันขี่ไม่ได้เลยก็ ม้าอย่างที่3คือพันม้านะครับ พันม้ามันจะได้เอามาผสมพันธุ์กัน มันซื้อจาก อันนี้ซื้อเนี่ยพันม้ากัวเซียน่ะ เรามีอยู่นะครับแต่มันเอามาขี่ไม่ได้ครับมันต้องใช้ในการผสมพันธุ์ ถึงจะได้เป็นพันม้าต่างๆมีอยู่3อย่างนะครับม้า แล้วก็พวกยาสมุนไพร นี้กลัวเกมเด้งหลุดนะครับ เดี๋ยวขอให้ดูก่อน แปลครบหมดแล้วครับยาสมุนไพรเครื่องสำริด อาวุธต่างๆครบครับ ทุกอย่างเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดู เหมือนมันจะเด้งนะครับถ้าเข้ากดไปดูเราต้อง มอบสิ่งของรางวัลให้ดีกว่าเนี่ยครับ เห็ดขาวเห็ดมักยืวายวายหลิงวายดู ครบทุกอย่างนะครับ ครบหมดแล้ว แปลครบหมดแล้วนะครับทั้งชุดเกราะอะไรต่างๆ แต่ที่ยังไม่ได้แปลคือรายละเอียดของว่าเป็นอะไรนะครับไอ้ประมาณ รายละเอียดก็คือประมาณว่ายังไงล่ะ ได้จากตรงนั้นตรงนี้มีอะไรคุณสมบัติอะไร แต่คุณสมบัติแปลหมดแล้วครับแต่รายละเอียดต่างๆยังไม่ได้แปล ในส่วนที่5ก็บทสนทนานะครับ บทสนทนาก็แก้บางส่วนนะครับ แต่ยังไม่ครบนะครับ ในส่วนที่6นี่ก็เป็นเกี่ยวกับตำแหน่งครับ ตำแหน่ง ครับ มั่วครับ300กว่าตำแหน่งครับไม่รู้จะแปลไงนะครับ ตำแหน่งของ จีนนี่มีอะไรมั่งก็ไม่รู้ครับ มั่วๆไปครับ แต่ก็ครบครับ แล้วก็การวิจัยครับ อันดับ7ครบหมดแล้วครับ รายละเอียดต่างๆครบ การวิจัย นะครับ เดี๋ยวให้ดูงานวิจัยครับ นี่ครับ การวิจัยแล้วก็ อันดับ8ก็เป็นพวกทหารครับ ทหารครับ ครบหมดแล้วครับ ทหาร ฝึกแบบได้เปรียบเสียเปรียบแปลหมดแล้วครับ ทหารแล้วก็ภารกิจนะครับเนี่ยภารกิจที่มันขึ้นอยู่ตรงนี้ครับ แปลครบเลยนะครับ ภารกิจที่รับ และที่ขาดตอนนี้ก็เป็นบทสนทนานะครับแล้วก็การผนวกแผ่นดินนะครับเพราะว่าผมยังเล่นไม่ถึงนะครับผมยังเล่นไม่จบเลยครับการผนวกแผ่นดิน ไอ้ที่มันอยู่ตรงเนี้ยเนี่ย มันคืออะไรผมยังไม่เคยเล่นเลย ผมยังไม่รู้นะครับ แล้วก็เกี่ยวกับการทูตนะครับยังไม่ได้ส่งทูตให้ไปดูเลยว่ามีอะไรมั่งก็ยังไม่ได้แปลนะครับ กลยุทธ์อีกครับยังไม่ได้ เล่นถึงขนาดนั้นครับก็เลยยังไม่รู้ครับว่าต้องแปลยังไง แต่ ลงเตรียมนี่ก็แปลหมดแล้วครับ การเชิญบทสนทนา ก็ไม่มีอะไรอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณสัก 70% ไปแล้วนะครับที่จะแปลครบ 100% ถ้าแปลครบแล้วก็คงต้องปล่อยให้โหลดกันใช้นะครับ แล้วก็ส่งไปให้ทีมงานเอาไปอัพแพดต่อไปนะครับ สวัสดีครับ